นางสาวชมภารีชมพูรัตน์ ผู้ตรวจราชการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม และนายแพทย์พงษ์เทพวงศ์วัชรไพบูลย์ ผู้จัดการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลง การบูรณาการความร่วมมือ เฝ้าระวังสื่อดิจิทัล เพื่อผลักดันนโยบายและมาตรการคุ้มครองผู้ใช้สื่อออนไลน์ พร้อมทั้งสร้างกลไกการสื่อสารที่เข้มแข็งเพื่อยกระดับการรู้เท่าทันสื่อของประชาชน เนื่องจากปัญหาการเผยแพร่เนื้อหาที่เข้าข่ายผิดกฎหมายบนสื่อดิจิทัล มีแนวโน้มทวีความรุนแรงและซับซ้อนมากขึ้น โดยเฉพาะเว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องกับการพนัน บุหรี่ไฟฟ้า และสื่อเกี่ยวกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ จากการสำรวจข้อมูลเว็บไซต์ที่เข้าข่ายผิดกฎหมายระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยกระทรวงดิจิทัลพบว่าในไทยมีเว็บไซต์ที่เข้าข่ายผิดกฎหมายด้านการพนันและสินค้าต้องห้าม เพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดด จาก เจ็ดหมื่น เว็บไซต์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็น สี่แสน เว็บไซต์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่น่าสนใจ ยังพบว่าเว็บไซต์การพนันมีการขยายตัวเพิ่มขึ้นถึง สี่ เท่า จาก หกหมื่นสองพันสองร้อยสิบสาม เว็บไซต์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็น สามแสนเจ็ดพันห้าร้อยสามสิบแปด เว็บไซต์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดขณะเดียวกันเว็บไซต์ด้านเนื้อหาเกี่ยวข้องกับบุหรี่ไฟฟ้าและโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มีแนวโน้มแพร่กระจายเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ผ่านช่องทางสื่อออนไลน์ การลงนามความร่วมมือครั้งนี้ถือเป็นจุดเริ่มต้น การสานพลังเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างหน่วยงาน เพื่อร่วมกันเฝ้าระวัง ป้องกันและลดความเสี่ยงจากภัยออนไลน์
ครับแน่นอนครับว่าในยุคดิจิทัลนะครับความสุขและสุขภาพไม่ได้ขึ้นแต่เพียงตัวบุคคลนะครับแต่ขึ้นกับการสื่อสารทั้งเชิงบวกและเชิงลบนะครับแน่นอนการสื่อสารเชิงบวกเนี่ยการทำงานร่วมกันกับกระทรวงดิจิทัลนะครับก็สามารถที่จะมีการสำรวจข้อมูลสถิตินะครับร่วมกับสำนักงานสถิติแห่งชาติในการที่จะนำข้อมูลที่ตรงเวลาตรงเป้าตรงบุคคลเพื่อจะสื่อสารกับสังคมเพื่อเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมและก็มีสุขภาพที่ดีในเชิงของสื่อในเชิงไม่ดีนะครับก็มีทั้งพนันออนไลน์การขายสินค้าที่ไม่ถูกต้องต่อสุขภาพและผิดกฎหมายด้วยอย่างเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าเรื่องพนันออนไลน์ต่างๆสิ่งต่างๆเหล่านี้ภาคีเครือข่ายของสสเองเนี่ยจำเป็นต้องอาศัยกระทรวงดีอีนะครับในการที่ทำงานร่วมกันในการที่อาจจะส่งข้อมูลหรือบอกต่อนะครับเพื่อให้ไปปิดกั้นเว็บไซต์แต่แน่นอนครับว่าพอปิดปั๊บเขาก็เปิดใหม่ก็ต้องดำเนินการไปเรื่อยๆครับเป็นวัฏจักรนั้นการจับมือร่วมมือร่วมใจกันในครั้งนี้นะครับก็ทำให้การทำงานจะเป็นระยะยาวและก็ต่อเนื่อง ส่วนสำคัญก็คือว่าสสเองเราพยายามจะสร้างสิ่งที่เรียกว่าพลเมืองตื่นรู้ภัยออนไลน์นะครับซึ่งตรงนี้นะครับสามารถที่จะเชื่อมโยงกับทางกระทรวงดีอีได้ที่มีอาสาสมัครดิจิทัลอยู่แล้วนะครับการทำงานร่วมกันให้ประชาชนมามีส่วนร่วมในการที่ทั้งเฝ้าระวัง ทั้งเข้าไปดูแลเด็กนะครับ เยาวชนที่อาจจะเข้าไปสื่อในเข้าไปในสื่อสารต่างๆ ที่อาจจะไม่ถูกต้องไม่เหมาะสม ตรงนี้จะเป็นจุดสำคัญในการทำให้สุขภาวะของคนไทยดีขึ้นครับ
ครั้งนี้นับเป็นการเดินหน้าสร้างสังคมดิจิทัลที่ปลอดภัย ผ่านการขับเคลื่อนงานสำคัญอาทิ การพัฒนาระบบเฝ้าระวังภัยออนไลน์ ทั้งการแจ้งเบาะแส การส่งต่อข้อมูล การติดตามผล พร้อมทั้งจัดตั้งคณะทำงานปิดกั้นเว็บไซต์ ซึ่งช่วงมีนาคมถึงพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ดำเนินการส่งต่อเว็บไซต์การพนันและจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าแล้ว หนึ่งพันสามร้อยสิบสี่ เว็บไซต์